เฮ้ย ไอเดิร์ฟโอนตังโทรศัพท์ให้ข้าหน่อยสิวะยี่สิบบาท
เออก็ได้เบอร์อะไรว่ามาดิ
ศูนย์แปดหนึ่งสองสามสี่ตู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 จ่ายพรุ่งนี้ได้เปล่าอ่ะ
เออเออเออก็ได้แต่อย่าลืมก็แล้วกัน
นี่ไอเดิร์ฟโอนตังโทรศัพท์ให้หน่อยดิเหมือนเดิมยี่สิบบาท
อ้าวอ้าวแล้วของเก่าของกูล่ะ
แหมก็ให้ครบห้าสิบบาทก่อนไม่ได้เหรอเดี๋ยวให้ครบห้าสิบบาทก่อนเดี๋ยวเราค่อยจ่ายให้นะ
อ้าวแล้วทำไมไม่เติมสามสิบบาทล่ะ
อ๋อก็เติมสามสิบบาทมันเลขไม่สวยอ่ะและแถมอีกอย่างตอนนี้ไม่มีตังค์ถึงสามสิบบาทด้วยอ่ะเอาไว้เติมคราวหน้าก็แล้วกันนะ
Papà l'americano.